หน่วยที่ 11 เรารักชุมชน เรื่องที่ 4 สภาพปัญหาในชุมชน
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับกุ๋งกิ่งอีกแล้วนะคะ ในวันนี้กุ๋งกิ่งจะพาเด็กๆทุกๆคนค่ะ ไปทำความรู้จักสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในชุมชนนั้น เราจะต้องไปรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชนของเรากันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะได้มารู้จักกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนกันนะครับ น้องๆครับ ความเป็นอยู่และการดำเนินชีวิตของแต่ละชุมชนย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลาที่ผ่านไปนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของชุมชนย่อมส่งผลให้การดำเนินชีวิตของผู้คนในชุมชนเปลี่ยนแปลงไปด้วย เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้เรามาดูที่บ้านของพลอยกันนะครับ คุณตากับคุณยายกำลังนั่งดูรูปของพลอย กับคุณแม่ของพลอยตอนเด็กๆ เอ๊ะคุณตากับคุณยายจะว่ายังไงบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ดูสิยายหลานเรากับลูกเราหน้าเหมือนกันจริงๆ รูปเนี่ยที่บ้านยังมีสวนเต็มไปหมด
เห็นรูปหลานพลอยกับพินแล้ว อดนึกเปรียบเทียบสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่ได้เลยนะตา
นั่นนะสิยาย สมัยก่อนตึกรามบ้านช่อง ผู้คนก็ยังไม่เยอะแยะมากมายเท่าสมัยเนี่ย เดี๋ยวนี้จะไปไหนมาไหนก็แสนจะสบาย มีรถมีถนนตัดผ่านกันเต็มไปหมด ดูอย่างรูปนี้สิยาย สมัยก่อนตอนแม่พินเด็กๆนะยังมีคลองอยู่ตรงนี้เลย สมัยเนี่ยเขาก็ถมทำเป็นถนนตัดผ่านไปซะละ
ก็ความเจริญมันเข้ามา ดูอย่างบ้านที่ถัดเราไปสิตา แต่ก่อนทำเกษตรกรรมทำไร่ทำนา เดี๋ยวนี้ก็ขายที่เขามาซื้อไปทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมไปแล้ว
คนในชุมชนเราก็เลยเปลี่ยนอาชีพไปทำงานในโรงงานกันทั้งนั้นเลยนะยาย แล้วยายล่ะ สนใจจะไปทำงานในโรงงานบ้างไหมล่ะจ๊ะ <laughs>
แหมตานี่ละก็ ยายแก่ขนาดนี้แล้ว เก็บแรงไว้ทำกับข้าวให้ตากินดีกว่านะจ๊ะ ว่าแล้วก็ไปกินข้าวกันเถอะตา นี่ก็เที่ยงแล้ว
เอาล่ะครับน้องๆ เรามาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้นมีอะไรบ้าง จากเมื่อก่อนที่ชุมชนของเราเป็นชุมชนขนาดเล็กๆ ก็กลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ส่วนชุมชนที่มีขนาดใหญ่ก็ขยายไปเป็นเมือง หรืออาจเปลี่ยนแปลงจากชุมชนที่มีคนอยู่มาก เป็นชุมชนที่มีคนอยู่น้อยลงก็ได้ครับ เนื่องจากความเจริญมากขึ้น คนไปทำงานนอกชุมชน และย้ายถิ่นฐานออกไปทำให้ชุมชนมีขนาดเล็กลง
การเปลี่ยนแปลงจากชุมชนริมแม่น้ำหรือริมคลอง กลายเป็นชุมชนที่มีถนนตัดผ่าน มีโรงงาน อาคารสูงเกิดขึ้น
การเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ทำการเกษตร เป็นแหล่งโรงงาน บ้านจัดสรรทำถนนหนทาง พื้นที่บางส่วนเปลี่ยนแปลงไป จากการเปลี่ยนแปลงทางความเจริญ เช่นนำที่ดินในบริเวณนั้นไปสร้างถนน สะพาน เขื่อน เป็นต้น
คนในชุมชนเปลี่ยนอาชีพ เช่น เปลี่ยนจากการเพาะปลูก โดยขายพื้นที่ของตัวเองและเข้าไปทำงานในเมือง เช่น ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น หรืออาชีพที่สืบทอดกันมาในชุมชน เช่น แต่ก่อนในชุมชนปั้นหม้อ ปั้นโอ่ง ทำจักสาน ตอนนี้คนที่สืบทอดก็ลดน้อยลง คนรุ่นใหม่ก็ไปทำอาชีพอื่นมากขึ้น ก็ทำให้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นก็อาจสูญหายไปอีกด้วย
เอาล่ะครับน้องๆ จากที่เราได้รู้จักถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนกันไปแล้ว การขยายขนาดของชุมชน และการลดขนาดของชุมชน ชุมชนริมน้ำเป็นชุมชนที่มีถนนตัดผ่าน พื้นที่ทำการเกษตรเป็นอุตสาหกรรม พื้นที่บางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนอาชีพของคนในชุมชน ล้วนเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนทั้งสิ้นเลยครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงของชุมชนนั้นๆตามขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วย่อมส่งผลกระทบต่อชุมชนด้วยนั่นเองค่ะ และต่อจากนี้เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นในชุมชนนั่นเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเกิดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงในชุมชนอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากผลกระทบของการเพิ่มและการลดของขนาดของชุมชนกันก่อนเลยนะครับ การเพิ่มขนาดของชุมชนนั้นก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คือทำให้ประชากรมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ความต้องการทางด้านต่างๆ ก็จะมีเพิ่มสูงขึ้น เช่น ความต้องการอาหาร ที่อยู่อาศัย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครับ
เมื่อแต่ละคนต่างมีความต้องการสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ความเจริญต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ตึก อาคารสูง การขนส่งที่สะดวกสบาย ทันสมัย แต่ก็ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเมือง ต้องเร่งรีบในการใช้ชีวิต ทำให้ความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนั้น ลดลงจนหาได้ยาก
และไม่ใช่ว่าจะมีแต่ชุมชนที่ขยายขนาดเพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังมีการลดขนาดของชุมชนด้วย จะเห็นได้ในชุมชนชนบทที่ผู้คนส่วนมากจะย้ายถิ่นฐานเข้ามาในเมือง เพื่อมาประกอบอาชีพด้านต่างๆ เป็นผลทำให้ชุมชนชนบทนั้น มีคนอาศัยอยู่ลดลง ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆในท้องถิ่นก็เริ่มสูญหายไป เพราะขาดคนรุ่นหลังที่จะมาสืบทอด เพราะต่างก็เข้าไปหางานทำในเมืองกันหมด เมื่อมีความเจริญเข้ามาก็ทำให้ชุมชนเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น อย่างเช่น ชุมชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำใช้ประโยชน์จากแม่น้ำลำคลองเป็นส่วนใหญ่ เมื่อมีถนนเข้ามา การใช้ประโยชน์จากแม่น้ำก็ลดลง มีการใช้รถยนต์มากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาจราจรและมลพิษก็มีเพิ่มขึ้น แม่น้ำที่มีการใช้ประโยชน์ลดน้อยลง ก็ทำให้มีการละเลยในการรักษาทำให้เกิดมลพิษทางน้ำตามมาอีกด้วย
ส่วนชุมชนที่เคยเป็นชุมชนเกษตรกรรม ก็กลายเป็นชุมชนอุตสาหกรรม มีโรงงานต่างๆ เกิดขึ้น ซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมในบางแห่ง ก็ก่อให้เกิดผลเสียกับสิ่งแวดล้อม การปล่อยน้ำเสียสู่แม่น้ำลำคลอง ปล่อยควันทำให้เป็นมลพิษกับอากาศ ชุมชนมีขยะมูลฝอยมาก จึงทำให้ไม่มีที่ทิ้งขยะ ซึ่งเป็นผลทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรม และการที่ชุมชนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเอง ความต้องการด้านที่อยู่อาศัยจึงมีเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เราจึงเห็นได้ว่าในปัจจุบันจะมีที่อยู่อาศัยเป็นบ้านจัดสรร อาคารสูงๆ หรือห้องเช่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่ชุมชนมีความเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างแล้วนะครับ แล้วน้องๆคิดว่ามีผลกระทบอะไรอีกบ้าง ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของชุมชน ให้น้องๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นกันนะครับ น้องๆครับ เราได้เห็นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารที่อยู่อาศัยที่มีความสะดวกสบายมากขึ้น ส่วนผลกระทบที่มีต่อสภาพความเป็นอยู่ที่เมื่อมีความเจริญเข้ามา การย้ายถิ่นฐานเข้ามายังถิ่นที่มีความเจริญ การเปลี่ยนแปลงของชุมชน เพราะเหตุนี้จึงทำให้เกิดมลพิษและการจราจรที่ติดขัดครับ ถึงแม้ว่าความเจริญจะส่งผลกระทบทำให้เราเกิดความเปลี่ยนแปลง แต่การมีน้ำใจรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็จะทำให้เราเป็นที่รักของทุกคนได้ครับ
เด็กๆค่ะเราเรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะว่าสภาพปัญหาภายในชุมชนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆไปพบเจอคนที่เขากำลังทิ้งขยะไม่ลงถังขยะ เราก็ต้องคอยตักเตือนเขาค่ะว่าให้เขาทิ้งขยะให้ลงถังขยะ เพราะว่ามันจะทำให้สกปรก จะทำให้สภาพในชุมชนนั้น มีกลิ่นเหม็นและไม่สะอาด มีแต่สิ่งสกปรกใช่ไหมคะ ถ้าไปเจอคนที่เขากำลังคิดที่จะทิ้งขยะลงในแม่น้ำ เด็กๆก็ต้องคอยตักเตือนเขาค่ะว่า อย่าทิ้งลงในถังลงในแม่น้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้แม่น้ำของเรานั้น มีส่งกลิ่นอะไรคะ กลิ่นเหม็นและเน่าเสียเลยทำให้แม่น้ำนั้นไม่น่ามองนะคะทำให้มีกลิ่นแต่ โชยมาเป็นกลิ่นเหม็นเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอคนที่เขากำลังทำผิดกำลังทำในสิ่งที่ไม่ควรทำเด็กๆหรือคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็ต้องคอยอะไรคะ คอยตักเตือนเขาเพื่อให้เขาไม่ทำลายสภาพแวดล้อมภายในเลยคะ ภายในชุมชนของเรา เด็กๆคะตอนนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด เด็กๆออกจากบ้าน ไปวิ่งเล่นหรือไปตลาดเด็กๆก็อย่าลืมทำไมคะ พกอะไรลูก พกหน้ากากอนามัยหรือแมสนะคะ อย่าลืมใส่แมส พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไว้สำหรับฉีดป้องกันล้างมือ ป้องกันเชื้อโรคนะคะ ตอนนี้ยังระบาดอยู่นะลูกนะ เราก็อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยนะลูกนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ครูไมค์จะให้เด็กๆนั้นทำแบบฝึกหัดอันไหนไปดูกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวเรามาฝึกท่องคำศัพท์กันก่อนนะคะคำแรก G G if gift ของขวัญ เด็กๆลองท่องตามสิคะคำที่สองค่ะ G G O girl ทองคำ เด็กๆลองท่องตามสิคะคำที่สามค่ะ G G 8 gate ประตูรั้ว เด็กๆลองท่องตามสิคะ และคำสุดท้าย G G O girl เด็กผู้หญิง เด็กๆลองท่องตามสิคะ ต่อไปให้เด็กๆหยิบชุดเสริมทักษะขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่ 92 หน้านี้นะคะเด็กๆ เขาให้เด็กๆดูภาพแล้วเขียนอักษร G ตามรอยปะ และอ่านออกเสียงคำศัพท์เด็กๆคะเราอ่านออกเสียงคำศัพท์ไปกันแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนตามรอยปะอักษร G ได้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะถ้าเด็กๆทำการบ้านหรือทำแบบฝึกหัดของครูไมค์เสร็จแล้ว อย่าลืมทำไมคะ ถ่ายรูปแล้วส่งลงในอัลบั้มการส่งงาน หรือส่งลงในไลน์กลุ่มของห้องเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูไมค์ได้ใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบายค่ะ